เมื่อก่อนอ่ะหมดค่าอาหารเกือบหมื่นเลยนะคะ แต่ขนก็ยังร่วงถ่ายเหลวกินยากเหมือนเดิม จนได้กินพอดี้นี่แหละค่ะ ตอนนี้กินเก่งมาก ขนนุ่มน่ากอดแม่นี่ปลื้มเลยค่ะ
คนเลี้ยงหมาทุกคนก็อยากให้หมาของตัวเองสุขภาพดีจริงไหมคะ ยิ่งถ้าคุณรักหมาเหมือนลูกเหมือนดิฉัน ก็คงอยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา คุณจ๋าเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ คุณจ๋าได้เริ่มเลี้ยงน้องมันนี่ เป็นเด็กหญิงลาบราดอร์อายุ 1 ปี ตอนได้น้องมาใหม่ๆ ก็ดีใจมากนะคะ เพราะน้องน่ารักมากค่ะ แต่ปัญหาก็คืออยู่ๆน้องก็ดูซึมๆ แล้วก็เบื่ออาหารทำให้คุณจ๋าต้องเปลี่ยนอาหารซ้ำแล้วซ้ำเล่า หมดเงินไปเกือบหมื่น ก็ยังไม่เจอตัวที่ถูกใจ จนคุณจ๋าได้มาเจอพอดี้ตัวนี้ค่ะ เธอตกใจมากเลยค่ะ เพราะปกติน้องมันเนี่ยเป็นคนที่กินไม่เก่ง แต่พอเทพอดี้ให้กินแล้วชอบมาก จนแทบจะกินชามอาหารเข้าไปด้วย หลังจากนั้นนะคะ ชีวิตของคุณจ๋าและน้องมันนี่ก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ เรามาฟังเหตุการณ์ที่ชีวิตของคุณจ๋ากับน้องมันนี่เปลี่ยนไปกันนะคะ
สวัสดีค่ะจ๋านะคะ คุณแม่น้องมันนี่ค่ะ น้องมันนี่เป็นลาบราดอร์นะคะ อายุ 1 ขวบกับอีก 1 เดือนค่ะ ก็รับน้องมันนี่มาเลี้ยงประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ น้องเขาน่ารักมาก ตอนที่นำน้องมาเลี้ยงเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าทุกคนในบ้านเนี่ยหลงเสน่ห์น้องกันทั้งนั้นเลยค่ะ น้องเขาร่าเริงนะคะ แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการกินนะคะเขาก็จะกินได้น้อยแล้วก็ขนร่วงด้วยทำให้จ๋าเนี่ยต้องเปลี่ยนอาหารบ่อยมาก หมดค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นๆเลยทีเดียวค่ะ แต่พอมาเจอพอดี้นะคะ เรียกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ น้องชอบมากแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เทปุ๊บหมด เทปุ๊บหมดเลยค่ะ พอกินหมดทุกมื้อแล้วนะคะ ขนเนี่ยก็ร่วงน้อยลง ขับถ่ายก็เป็นก้อน แถมที่สำคัญนะคะ กลิ่นตัวก็ลดลงมากเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าชีวิตดีเลยค่ะ ไม่คิดเลยนะคะว่าพอเปลี่ยนอาหารแล้วชีวิตจะดีขึ้นได้ขนาดนี้ค่ะ ใครที่รักหมาเหมือนลูกแบบจ๋านะคะ แนะนำพอดี้เลยค่ะ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ฟังแล้วอยากได้ชีวิตดีๆแบบคุณจ๋าและน้องมันนี่ไหมคะ ถ้าคุณรักหมาเหมือนลูกและอยากให้เขาขนสวยแข็งแรงสุขภาพดีอยู่กับคุณไปนานๆ ดิฉันขอเสนอพอดี้ Supreme Meal อาหารสุนัขเกรด upper premium ในราคาสุดประหยัดที่กิโลกรัมละ 166 บาท หรือตกถุงละ 250 บาทเท่านั้น พิเศษสำหรับคนที่ซื้อตอนนี้นะคะ เมื่อซื้อ 2 ถุงรับฟรีไปเลย คอร์สดูแลสุขภาพน้องหมาโดยผู้เชี่ยวชาญ ที่จะทำให้คุณสามารถดูแลลูกๆของคุณได้ ให้เขาเติบโตแข็งแรงสมวัย และมีอายุยืนยาว มูลค่า 2,000 บาท ตามมาด้วยคอร์สฝึกสุนัขโดยโค้ชเชาผู้เชี่ยวชาญด้านการฝึกหมาอันดับต้นๆของไทย ที่จะช่วยแก้ปัญหาน้องหมาปากเปราะ ขับถ่ายไม่เป็นที่ รวมถึงฝึกให้น้องนั่งนอนได้ตามใจคุณ ให้คุณมีกิจกรรมกับลูกสนุกขึ้นไปอีก มูลค่า 2,000 บาท นอกจากนี้ยังมีคอร์สสอนทำขนม Pawdy Wonder Meal โดยคุณจี๊ด food stylist อันดับต้นๆของไทย ที่จะช่วยทำให้คุณสามารถรังสรรค์เมนูขนมน้องหมาแสนอร่อย ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆที่มีในบ้าน มูลค่า 2,000 บาท และคุณยังจะได้รับของแถมพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นกระปุกใส่อาหารมหัศจรรย์ ชามให้น้ำและอาหารอัตโนมัติ ชามกันมด และหวีแปรงสแตนเลสไปทันทีอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้มูลค่ารวม 7,000 บาท แต่คุณรับไปเลยในราคาเพียง 500 บาทเท่านั้น คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อรับโปรพิเศษได้เลยค่ะ และคุณไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าลูกๆของคุณจะกินได้ไหม กินง่ายไหม อร่อยหรือเปล่า เพราะคำตอบคือกินง่ายและอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เราได้รับความประทับใจกลับมาจากพ่อหมาแม่หมานับร้อยบ้าน ที่ได้ให้ลูกๆกินพอดี้แล้วอร่อยอร่อย ตั้งแต่ถุงแรกที่เปิด และกินจนเกลี้ยงชามเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณอยากให้น้องหมาของคุณแข็งแรงสุขภาพดีขนสวยขับถ่ายเป็นก้อนอายุยืนยาว คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อพอดี้สุพรีมมิลได้เลยค่ะ แล้วมาเป็นครอบครัวน้องหมาสุขภาพดีไปกับพอดี้เหมือนพวกเขาเหล่านี้กันนะคะ
ทานพอดี้แล้วเรารู้สึกว่าน้องอ่ะติดอาหารคนน้อยลง แล้วก็เริ่มทานพอดี้เป็นหลักเลยนะคะ สังเกตว่าขนน้องอ่ะเริ่มร่วงน้อยลงนะ แล้วก็ตัวน้องเองขนนุ่มมากเลยค่ะ แบบน่ากอดมากเลย
หลังจากที่ให้น้องอ้วนกินพอดี้ครั้งแรกนะคะก็ดีใจเพราะว่าน้องอ้วนชอบกินจนหมดเลยนะก็รู้สึกด้วยว่าเขาร่าเริงขึ้น แล้วก็ขนก็จะเงางามขึ้นด้วยนะคะไอเราก็ดีใจว่าเขามีสุขภาพที่ดีขึ้น
ตั้งแต่น้องทานมาน้องจะ enjoy กับการกินมาก เขามีความสุขในการกิน แล้วก็ทุกคนในบ้านก็จะมีความสุข ไม่ต้องกังวลว่าเขาวันนี้เขาจะกินไหมพรุ่งนี้เขาจะกินไหมอะไรอย่างเงี้ย มาลองพอดี้ดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง ของก็ดีจริงๆค่ะ จิกกี้ confirm